또 물보라를 일으켜 다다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 다 다다다 또 물보라를 일으켜 다.
ตอนนี้นะคะเราถึงหน้าร้านแล้ว <laughs> เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lovepy love กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับทัวร์คาเฟ่อีกแล้วนะคะ วันนี้คาเฟ่ที่เรามาเนี่ยก็อยู่ตรงเจริญกรุง ซอย 48 นะคะ ชื่อร้านว่า Fat and Hungry เองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์กันว่าในร้านมีอะไรกันบ้าง ในร้านเนี่ยก็จะแต่งประมาณสีแดงๆ สไตล์อเมริกัน ตอนนี้นะคะเราก็ไปจองคิวมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้คิวแล้วเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ
One hour later.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาในร้านแล้ว สวยมาก เราคือนั่งตรงบาร์เลยอะด้านหน้าเลยอะสิ่งที่เราสั่งไปนะคะ เห็นน่ารักมากเก๋ แผ่นหนึ่งแต่ว่าแม่คือวางแก้วไปแล้วจ้ะ เริ่มมาเลยนะคะ เป็นมิลเชควานิลาค่ะทุกคน นี่นะคะเป็นหลอดเราก็จะจิ้ม เมนูที่สองที่เราสั่งมานะคะ
ฮัลโหล
ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ห้องน้ำนะคะ แม่เข้าห้องน้ำอยู่ นี่ตอนนี้เราถึงไอคอนแล้วนะคะ นี่นะคะข้างล่างก็ เรานะคะกำลังจะไปนั่งทรูกันนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นั่งแล้ว ก็จะมานั่งทรูนะคะ เพราะว่าเบื่อที่จะเดินไอคอน คืออะไรคือแบบทุกคลิปของเลิฟมันต้องมีไอคอนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นอะ ไปคาเฟ่มาก็ต้องมาไอคอนงงมาก นี่นะคะเรามานั่งถูกินอย่างเดียวเลยก็คือชาเขียว นี่เป็นกาแฟ ช็อตที่ขมมาก <laughs> ขมเหมือนยาเลยทุกคน เอสเปรสโซ่แล้วก็ มีเค้กตัวนี้สั่งมากินถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศก็คือข้างนอกชิลๆจ้ะฝนก็คือกำลังจะตกแล้ว คือเราอะได้ที่ด้านนอกเพราะว่าด้านในอะเต็มแล้วแบบจริงๆมันมีที่แหละแต่ว่าเขาให้เว้นระยะห่างก็คือได้ข้างนอกจ้ะแต่ถ้าฝนตกเราไม่อยู่นะจ๊ะด้านนอกไม่อยู่เลย ก็ วิวดีลมเย็น เดี๋ยวลมมันจะมาพร้อมกับน้ำอะไรบางอย่าง น้องได้ออกกล้องใช่ไหม เข้ามาข้างใน ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะเลิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถึงคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ แต่เลิฟอยากจะรีวิวแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน อยากให้เลิฟทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลิฟด้วยนะคะ แล้วก็อย่าห้ามพลาดคลิปใหม่จากเลิฟก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย